เปลี่ยนงาน กลับมานั่งว่างๆ แล้วก็มานั่งนึกถึงไอ้โครงการที่เคยทำมาสมัยก่อนอะมันก็เลยนึกถึงโครงการนี้ขึ้นมาอีกครั้ง แล้วก็หยิบมันกลับมาทำใหม่ช่วงปี ห้าสอง ตอนนั้นเพื่อนเพื่อนๆแยกย้ายกันไปหมดแล้ว ก็เหลือพี่คนเดียว ไม่รู้จะทำไงได้ จะไปนั่งทำคนเดียว จะมากู้โลกเป็นฮีโร่คนเดียวก็ <coughs> มันลำบากครับ ก็เลยมานั่งคิดว่า โครงการมีไอเดียที่ดี ทำไมเราไม่ประชาสัมพันธ์ไอเดียนี้ให้คนอื่นได้รับรู้ หรือไปบอกต่อให้คนอื่นได้รู้ และให้สอนสอนให้ช่วยกันทำกัน คนอื่นที่ช่วยกันทำได้ ก็สามารถเปลี่ยนโลกไปพร้อมๆกับเราได้ ตอนแรกเราต้องการอย่างนั้น ก็คือไปสอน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 
มาละถึงแม้วันเวลาผ่านเพียงไหนฉันนั้นก็พร้อมที่จะไปกับเธอได้สุดทางที่ที่มีเธอและฉันมันก็เป็นเหมือนใจกลางความรู้สึกดีๆ อย่าคิดท้อแท้ไปว่าตัวเธอไม่มีใครอย่าหมดความหวังเรื่องจะเจอคนที่เธอมุ่งหมายเธอคิดไปเองหรือเปล่าใครมองรอบตัวหรือไม่มีคนคนนั้นยืนอยู่ไม่ไกล